หอยมือผีเพื่อนๆ หอยมือผีจ้า มา ฮ่องกงเขาเจ้าสิเอิ้นหอยอหย่างบ่ฮู้เนาะแต่เมืองไทยสิเอิ้นว่าหอยมือผี เห็นบ่ มันสิเป็นเกล็ดๆ หอยมือผีเป็นอย่างนี้นี่เอง หอยมือผี มันเป็นหอยเด้อเพื่อนๆ คือตัวเห็ดนี่แหละเนาะ เห็นบ่ เป็นคือมือผีเลย หน้าตามันคล้ายๆมือผี แต่ว่ามันเป็นหอยเนาะเพื่อนๆจ๋า มันจะหน้าตาน่ากลัวน่าย้านแน่